สวัสดีค่ะ ช่องแม่สายพิน แฟมิลี่ค่ะ วันนี้ก็มาทำกับข้าวค่ะ ผัดเผ็ดถั่วแล้วก็ข้าวโพดทอดค่ะเพื่อนๆ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ เราจะผัดเผ็ดถั่วก่อนค่ะ ใส่พริกแกงลงไปค่ะเพื่อนๆ ใส่ค่ะ เราก็จะใส่หมูลงไปค่ะ เดี๋ยวรอให้หมูสุกเราก็จะใส่ถั่วนะคะเพื่อนๆ ข้าวโพดค่ะ ข้าวโพดจะทอดนะคะเพื่อนๆ ตำแล้วก็ปรุงรสเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราใส่ถั่วลงไปเลยค่ะ น้ำต่อ เดี๋ยวเรามาดูตอนสุกอีกที ใบมะกรูด ฉีกใบมะกรูดอ่อนลงไปค่ะเพื่อนๆ สุกดีแล้วยัง ปรุงรสค่ะเพื่อนๆ เอาอะไรดีอะ ใส่ชูรสค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆผัดเผ็ดถั่วค่ะ น่ากินไหมล่ะ น่ากินแล้ว เดี๋ยวเรามาทอดข้าวโพดกันค่ะเพื่อนๆ ทอดทีนึง ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่กันด้วยนะคะเพื่อนๆ กดกระดิ่งกด subscribe ให้ด้วยนะคะ มีอะไรให้กดก็กดให้หมดเลยนะคะเพื่อนๆ ฝาหายไปไหน ข้าวโพดทอดค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปกินข้าวด้วยกันค่ะ จะเสร็จแล้ว ข้าวโพดทอดนะคะ นี่เลย ข้าวโพดทอดนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะข้าวโพดทอดของคุณแม่เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันค่ะ มากินข้าวด้วยกันค่ะเพื่อนๆทำกับข้าวเสร็จแล้วนะคะผัดเผ็ดถั่วค่ะ มาเด้อมาเด้อทอดข้าวโพดค่ะ1 จานเลย มากินด้วยกันค่ะแล้วก็มีน้ำพริกกะปิจิ้มแตงคุณแม่2 ลูกค่ะวางไว้ก่อน มาค่ะมากินด้วยกันค่ะ ถั่วสดๆค่ะ หิวเลยค่ะกินข้าวสายค่ะเพื่อนๆ มากินด้วยกันเลยค่ะ หมูใส่นิดเดียวก็เยอะอยู่ดี ลูกไม่กินหมูกินแต่ผัก ข้าวโพดทอดอร่อยมากค่ะเพื่อนๆ ข้าวโพดข้าวเหนียวเขาจะนุ่มค่ะ ขออนุญาตจบคลิปก่อนนะคะ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยค่ะ กดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย